กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงอุดร ทุกๆท่านนะครับเขาสามารถเข้ารับชมได้ทั่วโลกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเนาะ โดยผมโอเออุดรพาเพลินนะครับสำหรับในมื้อนี้ก็ได้หยุดนะครับทำการค้าขาย ไปอีกหนึ่งวันนะครับเนาะ โดยที่มีกระแสนะครับทางโซเชียลนะครับหรือ ทาง เฟซบุ๊ก ทาง เฟซบุ๊ก นะครับเนาะทางเพจนะครับเนาะทางทีวีโทรทัศน์นะครับเนาะเด็ก มีข่าวข่าวว่าพายุสีเขานะครับก็เลย ได้หยุดทำการค้าขายนะครับ ไปอีกหนึ่งวันนะครับเนาะสำหรับในมื้อนี้ก็ มีแนวธรรมคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะหาแนวธรรมนะครับ มื้อนี้นะครับสิมาเฮ็ดบันไดนะครับไปซ่อมบ้านซ่อมเฮือนนะครับเนาะให้ แม่นะครับบ้านเก่าเฮือนหลังนะครับเนาะนะครับ ที่ได้ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้นะครับเนาะก็คือนะครับ หน้าบ้านของโอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับที่ได้ไปซ่อมแซมนะคือว่าเฮ็ดบันไดอยู่จุดนี้นะครับได้ไปซ่อมแซมอีกหม้องนึงนะครับเนาะนะครับ คือเฮ็ดบันไดนะครับ ไปซ่อมบ้านซ่อมเฮือนซ่อมหลังคานะครับให้แม่อยู่เฮือนนะครับเนาะบ้านเก่าเฮือนหลังนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ นะครับหลังจากนะครับที่ได้หยุดทำการค้าขายนะครับก็ บ่ตามเป้านะครับที่เขาข่าวไว้เนาะนะครับก็บ่ได้ซื้อสิ่งซื้อของออกมานะครับมื้อนี้โอเออุดรพาเพลินก็ บ่ได้ไปค้าไปขายนะครับเนาะช่วงนี้ก็บรรยากาศนะครับในช่วงนะครับสองโมงกว่าๆจะเข้าสามโมงนะครับเนาะที่ได้มาถ่ายทำนะครับทักทายสวัสดีตอนเช้านะครับกับพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับในช่วงสามโมงเช้าเก้านาฬิกานะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ มื้อนี้นะครับสิเฮ็ดบันไดนะครับเนาะนะครับ ซ่อมเสียมนะครับทั้งบ้านทั้งเฮือนนะครับของแม่นะครับ มันก็เฮียนหลังนะครับเนาะของโอเออุดรพาเพลินกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันแม่บ้านใหญ่นะครับเนาะนะครับ ก็ <coughs> หลังจากที่นะครับได้ถ่ายทำนะครับเนาะนะครับคลิปที่ผ่านมา สองสาม มื้อนะครับหลังจากที่ถ่ายทำคลิปมานะครับก็ ถือว่านะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ ทางประเพณีนะครับภาคอีสานของเฮานะครับเนาะนะครับ ทางประเพณีภาคอีสานของเฮานะครับก็คือนะครับ บุญนะครับบั้งไฟนะครับเนาะนะครับเมื่อนั้นก็ได้ไปถ่าย ทำนะครับ ชมนะครับ เมื่อนั้นก็มีรถแห่นะครับเนาะเพิ่นก็ได้ แห่นะครับ นางงามนะครับ ประจำปีบุญบั้งไฟหรือนะครับผาแดงนางไอนะครับเนาะนะครับ ก็รวมไปถึงนะครับเมื่อเพิ่นได้จุด จุดแข่งขันเพื่อนะครับเอาความชนะเลิศนะครับในเมื่อนั้นก็มี วงนะครับดนตรีนะครับเนาะ สมคิดสาวอุดรธานีนะครับเนาะที่โอเออุดรพาเพลินในท้ายคลิปนะครับล่าสุดสุดท้ายนะครับเนาะนะครับฝากไปจะหน่อยกสิบอกไปนำเนาะพี่น้องนะครับเฮ็ดงานไปนำนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ในการถ่ายทำนะครับของโอเออุดรพาเพลินในเสาร์นี้นะครับเนาะเฮ็ดบันไดพี่น้องนะครับ เฮ็ดบันไดนะครับ เพื่อที่นะครับจะได้ไปซ่อมมัน ซ่อมบ้านซ่อมเฮียนนะครับเนาะ แม่อยู่บ้านอยู่เฮียน
เจาะหูดีๆเด้อตกเด้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยูทูบเมามาเร็วเร็วเร็ว เฮ็ดงานไปนำพี่น้องนะครับบอกพูดคุยกันไปนำกันแล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้เนาะครับ ครับสิเริ่มเฮ็ดแล้วเด้อพี่น้องมา บันไดพี่น้องเฮ็ดบันได พอได้ใส่นะครับ มันไม่ซื้อบันไดโล่นะครับเนาะ ไปเสียเงินค่าไปซื้อนะครับบันไดโล่นะครับ เสียค่าน้ำหมูกน้ำมันนะครับมันก็สิแพงเล็กน้อยบันไดบันไดโล่เนาะนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นบันไดนะครับไม้ไผ่นะครับเนาะ ตามปรัชญาหลักนะครับเนาะของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับใส่นะครับ สิ่งของนะครับที่เป็นธรรมชาตินะครับ เช่นก่อไฟนะครับต้นไม้ต้นไหลก็สามารถเฮ็ดนั่นนั่นนี่ได้ก็แล้วนะครับฝากไว้จะน้อยสำหรับผู้เขารับชมคลิปนะครับพี่น้องสามารถเขารับชมได้บ่สามารถ จำกัดเพศหรืออายุวัยนะครับเนาะเขารับชมได้ทุกๆคนทุกๆท่านได้ทุกเวลาทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเนาะ ฝากไว้จะน้อยสำหรับในคลิปแต่ละคลิปที่อุยอุดรพาเพลินนะครับได้ถ่ายทำนะครับให้พี่น้องได้ ขอรับชมกันแล้วนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับหรือบ่แม่น เอฟ ซี นะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เรียนงานไปนำนะครับเนาะ พูดคุยนะครับกับพี่น้องไปพร้อมกันนะครับรับ งานไปนำ หาหาจุดของใช้พี่น้องได้ เขารับชมพร้อมนะครับเนาะนะครับฝากไปสักหน่อยเด้อนะครับสำหรับ ผู้ที่เขารับชมนะครับผู้อยู่ร้อนภาพเรื่องครับผู้อยู่เสือมานะครับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับฝากไว้สักหน่อยนะครับ บรรยากาศในโซนนี้คือฝนเดือดตกนะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิบ่ได้ถ่ายยาวนะครับเนาะนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับก็สิ เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเลยทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินกันนะครับโอเออุดรพาเพลินสิขอกล่าวคำว่า ให้พี่น้องนะครับจงนอนหลับฝันดีนะครับ ในเมื่อข้างหน้าข้างในพบเจอสิ่งดีๆเนาะเมื่อข้างหน้าก็ ขอให้พี่น้องนะครับถูกหวยเลยเบอร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับสำหรับ ในสิ้น เดือนนี้ก็แล้วนะครับเนาะนะครับ ค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกกันเลยนะครับวีอุดรผู้เพื่อนคนนี้ขอกล่าวคำว่านะครับ กราบสวัสดีครับโอกาสหน้านะครับพ้อคลิปใหม่ทางช่อง YouTube ของอุยอุดรพาเพลินกันเลยนะครับโอเคครับครับผม ครับผม